ขันหน่อยขันหน่อย หนึ่งสอง สาม น่ารักจังขันได้ด้วยนะครับผม โอเคครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ชื่นชอบและหลงไหลในไก่แจ้สวยงามนะครับผม แหมหนูแย่งซีนเลยนะแย่งซีนเลยนะ นะครับนี่ก็เป็น หนุ่มๆนะครับเรารีวิวยามค่ำนะตัวนี้นี่ ถ้าหางขึ้นมาครบนี่ ไม่ธรรมดานะครับหางตรงฉากเลยนะครับฉากดิ่งเลยนะ ฉากดิ่ง90องศา <laughs> ยังหนุ่มนะครับวัยประมาณสัก5เดือน บวกนิดหน่อย นะครับอุ้ย <laughs> จิกจิกจิกเขาดูขาก่อนดูขาก่อน ขาสั้นนะ สั้นต่อเลยนะสั้นต่อคือสั้นมากนะครับผม สั้นมากๆนะครับผมหนูไม่ต้อง เขาเรียกว่าออกเรตติ้งเยอะ <laughs> นะครับไม่ต้องออกโชว์ลีลานะเดี๋ยวเพื่อนๆน้ำยาใหญ่น้ำยาใหญ่ ขันกันขันจะขันไหม หนึ่งสองสาม อึ๊บ อด ขันด้วยสารได้ครับโอเคนะครับไก่แจ้บังลิกก็รีวิวนะครับน้องๆความน่ารักของมัน นะครับผมโอเคนะครับผม บ๊ายบาย